จะเป็นยังไงคะ ถ้าการรับรู้ของเรามันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในร่างกายของเราเอง
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะครับ
จากข้อมูลที่เรามีนะคะ มีสถิติที่น่าทึ่งมากเลย คือมีคนถึง 10%ของประชากร เคยมีประสบการณ์ที่เรียกว่าการออกจากร่าง หรือ out of body experience
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเลย ซึ่งนี่มันก็บอกเราว่ามันไม่ใช่เรื่องในหนังไซไฟแล้ว แต่มันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่แฝงอยู่ในธรรมชาติของมนุษย์เรานี่เอง
ใช่เลยครับ และมันคือจุดตัดที่น่าสนใจมากนะ ระหว่างเรื่องเล่าทางจิตวิญญาณที่มีมาเป็นพันๆปี กับสิ่งที่ประสาทวิทยาสมัยใหม่ เพิ่งจะเริ่มแบบว่าคลำทางเข้าไปสำรวจได้
เหมือนวิทยาศาสตร์กำลังไล่ตามภูมิปัญญาโบราณให้ทันอย่างนั้นเหรอคะ
ในทำนองนั้นเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อการถอดจิตนี่แหละค่ะ เราจะมาสำรวจกันดู จากข้อมูลที่เรามีว่าทำไมประสบการณ์แบบนี้ถึงเกิดขึ้นได้
แล้วก็มีคนประเภทไหนไหมที่มีแนวโน้มจะเจอได้ง่ายกว่าคนอื่น
และคำถามที่ใหญ่ที่สุดเลยคือ วิทยาศาสตร์ค้นพบอะไรที่น่าทึ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองของเราในช่วงเวลาพิศวงนั้นบ้าง
ผมว่าเป็นการเดินทางที่น่าจะพาเราไปตั้งคำถามกับความเข้าใจเดิมๆเกี่ยวกับจิตสำนึกและตัวตนของเราได้ดีเลยทีเดียวครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลย ทำไมคนเราถึงมีประสบการณ์นอกกายได้ล่ะคะ จากข้อมูลที่เรามีดูเหมือนว่ามันมักจะเกิดขึ้นเองในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงนะคะ
ถูกต้องครับ ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเองหรือ spontaneous OBE เนี่ยมักจะโผล่ขึ้นมาในช่วงเวลาที่ชีวิตเราถูกผลักไปจนสุดขอบจริง
สุดขอบนี่คือแบบไหนคะ
ๆ ก็เช่นช่วงเวลาวิกฤต อุบัติเหตุรุนแรง หรือแม้กระทั่งประสบการณ์การคลอดบุตรที่มันเข้มข้นมากๆอะครับ
ในข้อมูลเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากเลยค่ะว่ามันทำหน้าที่คล้ายๆกับกลไกป้องกันตัวเองของจิตใจ
อืม
คือในวินาทีที่ร่างกายกำลังเผชิญกับความเจ็บปวดหรือความวุ่นวายสุดขีด จิตสำนึกกลับดีดตัวเองออกมามองจากมุมสูง เหมือนเป็นการถอยออกมาดูภาพรวมทั้งหมด
ใช่ เพื่อให้เราประมวลผลและรับมือกับสถานการณ์ได้ดีขึ้น แทนที่จะจมอยู่กับความเจ็บปวดตรงหน้า
มันคือการเอาตัวรอดในระดับจิตใจสินะคะ
ใช่ครับ แต่มันมีอะไรที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีก และเป็นประเด็นที่คนไม่ค่อยพูดถึงกัน คือมันอาจจะมีเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่านั้นในเชิงวิวัฒนาการด้วยครับ
วิวัฒนาการเหรอคะ หมายความว่ามันไม่ใช่แค่กลไกเฉพาะหน้า แต่เป็นกระบวนการที่ถูกออกแบบมาเพื่อพัฒนาตัวเราในระยะยาว อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ ในทำนองนั้นเลย ข้อมูลระบุชัดเจนว่า ประสบการณ์เหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อการอยู่รอดแค่ในระยะสั้น แต่เพื่อการเติบโตในระยะยาวของเราด้วย
อืม
คือในศาสตร์โยคะโบราณ การทำสมาธิขั้นลึกจนเกิดประสบการณ์แบบนี้ได้เนี่ย เขาถือเป็นสิทธา หรือพลังพิเศษที่เกิดจากการฝึกฝนจิตอย่างยาวนาน
ค่ะ
แต่บางครั้งมันก็เกิดขึ้นเองได้ในช่วงเวลาสำคัญของชีวิต ซึ่งข้อมูลชี้ว่า นี่คือกระบวนการที่เราได้กลับเข้าไปรับรู้ความหยั่งรู้จากภายใน
Inner Gnosis ที่เขาเรียกกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเหมือนการดาวน์โหลดข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง ซึ่งส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการรับรู้ครั้งใหญ่เลย
หมายความว่าพอเรากลับเข้าร่างแล้ว เราจะมองโลกหรือมองชีวิตตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเหรอคะ
ใช่เลยครับ คนที่ผ่านประสบการณ์นี้หลายคนเล่าว่า เมื่อกลับเข้าร่างแล้ว พวกเขารู้สึกเชื่อมโยงกับเป้าหมายในชีวิตของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นมาก เหมือนได้คำตอบของคำถามที่ค้างคาใจมาตลอดชีวิต
แล้วมันก็นำไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น
ถูกต้องครับนำไปสู่การพัฒนาตนเอง ไปสู่ชีวิตที่มันเติมเต็มและมีความสุขมากกว่าเดิม มันคือวิวัฒนาการในระดับจิตสำนึกของคนคนนั้นเลย
น่าทึ่งมากเลยค่ะ มันทำให้ดิฉันสงสัยต่อนะคะว่า แล้วอะไรเป็นตัวขับเคลื่อนประสบการณ์พวกนี้ เป็นความต้องการลึกๆของเราเอง หรือว่ามีอะไรที่ใหญ่กว่านั้นเป็นตัวนำทาง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และข้อมูลก็ให้คำตอบที่น่าสนใจไว้สองแง่มุมด้วยกัน
ค่ะ
อย่างแรกคือ มันขับเคลื่อนจากสภาวะจิตใจ หรือเจตนำนงของเราเอง มีคนที่ฝึกฝนการถอดจิต โดยการเพ่งสมาธิไปที่ความปรารถนาบางอย่าง
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น อยากไปเยี่ยมญาติที่ป่วยอยู่ไกลๆ หรืออยากไปเห็นสถานที่สำคัญในประวัติศาสตร์ด้วยตาตัวเอง อะไรอย่างนี้ครับ นี่คือแรงขับเคลื่อนจากความตั้งใจของเรา
อ๋อ เหมือนกับการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆ จนจิตของเราเดินทางไปที่นั่นได้เอง แล้วอีกรูปแบบหนึ่งล่ะคะ มันต่างกันยังไง
อีกรูปแบบหนึ่งมาจากสิ่งที่ในข้อมูลเรียกว่า จิตวิญญาณเบื้องสูง หรือผู้ชี้นำทางจิตวิญญาณครับ
อืม
ในกรณีนี้ ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากความต้องการของเราเลยนะครับ แต่เราจะถูกนำทางไปยังสถานที่หรือสถานการณ์บางอย่าง
เพื่อให้ไปเรียนรู้อะไรบางอย่างเหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อให้ได้เรียนรู้หรือเข้าใจอะไรบางอย่างที่สำคัญต่อชีวิตเราในตอนนั้น เหมือนมีอาจารย์ที่มองไม่เห็นตัวพาเราไปทัศนศึกษา เพื่อไขข้อข้องใจบางอย่าง เป็นการเรียนรู้ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราโดยตรง
การที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมนี่น่าสนใจนะคะ แสดงว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราจะบังคับให้เกิดได้ง่าย ๆ แล้วแบบนี้มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลหรือเปล่าคะว่าใครจะมีโอกาสเจอเรื่องแบบนี้มากกว่ากัน
เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ เพราะคำตอบสั้นๆก็คือ ทุกคนมีศักยภาพที่จะมีประสบการณ์นี้ได้
จากสถิติ 10%ที่เราคุยกันตอนต้น
ใช่ครับ นั่นเป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนว่ามันเป็นประสบการณ์ธรรมชาติของมนุษย์ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว ก็มีคนบางกลุ่มที่เหมือนกับว่าจูนคลื่นติดกับประสบการณ์แบบนี้ได้ง่ายกว่าคนอื่นครับ
แล้วคนกลุ่มนั้นมีลักษณะแบบไหนเหรอคะ
ข้อมูลแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ ครับ ประเภทแรกถูกเรียกว่า transliminal people
Transliminal มันคืออะไรเหรอคะ
คำว่า transliminal มาจากการรวมคำว่า trans ที่แปลว่าข้าม กับ limin ที่แปลว่าธรณีประตู
คนกลุ่มนี้คือคนที่มีความรู้สึกไวเป็นพิเศษ หรือ extra sensitive
อ๋อ
พวกเขาสามารถเชื่อมต่อกับสิ่งที่อยู่ลึกลงไปใต้จิตสำนึก หรือธรณีประตูของจิตไร้สำนึก ได้อย่างลึกซึ้งกว่าคนทั่วไปครับ
พอจะนึกภาพออกค่ะ เหมือนเป็นคนที่มีเซนส์ไวเป็นพิเศษ หรือมีกำแพงกั้นระหว่างโลกภายนอกกับโลกภายในที่บางกว่าคนอื่น ดิฉันก็นึกถึงเพื่อนบางคนที่ดูเหมือนจะฝันแม่น หรือมีลางสังหรณ์บ่อยๆ เลยค่ะ ไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะมีคุณสมบัติแบบนี้อยู่ก็ได้
ใช่เลยครับ ลักษณะแบบนั้นเลย ด้วยความที่กำแพงกั้นมันบางกว่า พวกเขาจึงมีแนวโน้มที่จะเปิดรับประสบการณ์ที่แปลกใหม่และลึกซึ้งได้ง่ายกว่า
ทำให้การข้ามผ่านไปสู่ประสบการณ์นอกกายมันง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นมากครับ
แล้วกลุ่มที่สองล่ะคะ
กลุ่มที่ 2 นี้จะระบุได้จากลักษณะทางจิตวิทยาที่ชัดเจนขึ้นครับ โดยอ้างอิงจากแบบวัดบุคลิกภาพที่เรียกว่า Big Five Personality Traits
อ๋อ ค่ะ
ผลวิจัยพบว่าคนที่ได้คะแนนสูงในด้านการเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ หรือ openness to new experiences จะมีแนวโน้มที่จะมีประสบการณ์นอกกายได้ง่ายกว่าอย่างมีนัยสำคัญเลย
ก็คือคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ยึดติดกับกรอบความคิดเดิมๆ มีความอยากรู้อยากเห็นสูง
ถูกต้องครับ และยังมีลักษณะเพิ่มเติมที่สำคัญคือ เป็นคนกล้าเสี่ยงหรือ risk taker ทางกายภาพเสมอไปนะครับ แต่คือการกล้าที่จะก้าวเข้าไปในดินแดนที่ไม่รู้จักทางจิตใจ สามารถปล่อยวางการควบคุม และสำรวจสภาวะจิตสำนึกที่ไม่คุ้นเคยได้ โดยไม่รู้สึกกลัวจนเกินไป
อ๋อ
คนที่มีคุณสมบัติเหล่านี้ก็จะมีโอกาสมากกว่า เพราะจิตใจเขาพร้อมที่จะปล่อยตัวเองออกจากกรอบของความเป็นจริงที่จับต้องได้
ใช่เลยครับ
โห พอมาถึงเรื่องสมองนี่คือจุดที่ดิฉันทึ่งที่สุดเลยค่ะ เพราะมันสวนทางกับสัญชาตญาณทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
คือเมื่อเราพูดถึงประสบการณ์ที่มันทั้งชัดเจน ละเอียดและซับซ้อนขนาดนั้น เราก็น่าจะคาดหวังว่าสมองต้องทำงานอย่างหนักหน่วง มีกิจกรรมของคลื่นสมองที่พุ่งสูงปรี๊ดเลยใช่ไหมคะ
นั่นคือสิ่งที่ใครๆก็คาดหวังครับ และมันก็เป็นสมมุติฐานที่สมเหตุสมผลมากนะ เพราะเวลาเราฝัน หรือเวลาเราทำสมาธิขั้นลึกๆ คลื่นสมองก็จะแสดงกิจกรรมที่ซับซ้อนและมีพลังงานสูง
แต่ผลมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
ไม่เลยครับ สิ่งที่ค้นพบจากการใช้อุปกรณ์ Neurofeedback ที่ชื่อว่า Mind Mirror ในการศึกษาผู้ที่ถอดจิตได้อย่างชำนาญ กลับท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราไปอย่างสิ้นเชิงเลย
เดี๋ยวนะคะ ผลที่ได้มันตรงกันข้ามเลยเหรอคะ
ตรงกันข้ามแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ แทนที่คลื่นสมองจะพุ่งสูงขึ้น เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ซับซ้อน คลื่นสมองของนักถอดจิตผู้ชำนาญ กลับเงียบลงอย่างมากครับ
เงียบลงเหรอคะ นั่นมันกลับตาลปัตรกับที่ทุกคนคิดเลยนะ คือแทนที่สมองจะทำงานหนักเพื่อสร้างภาพที่ซับซ้อนขนาดนั้น มันกลับแทบจะหยุดทำงาน มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ
มันเป็นภาพที่น่าฉงนมากในมุมมองของนักประสาทวิทยาครับ คือคลื่นสมองของพวกเขากลายเป็นรูปแบบที่มี amplitude ต่ำมาก ๆ หรือ low amplitude patterns มันให้ความรู้สึกราวกับว่า จิตสำนึกที่ปกติแล้วทำงานผ่านสมองเนี่ย ได้ย้ายฐานปฏิบัติการไปอยู่ที่อื่นชั่วคราว
ทิ้งให้สมองอยู่ในสภาวะที่สงบนิ่งอย่างที่สุด
ใช่ครับ
ในข้อมูลมีกรณีศึกษาหนึ่งที่น่าทึ่งมากมาเล่าเสริมตรงนี้ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น นักวิจัยใช้เครื่อง Mind Mirror วัดคลื่นสมองของผู้มีประสบการณ์คนหนึ่ง แล้วเขาพบว่ามีช่วงเวลาที่คลื่นสมองมีแอมพลิจูดต่ำมากๆ แบบที่ว่า นี่ แค่ประมาณ 10 วินาทีเท่านั้นเองนะคะ
แค่ 10 วินาทีในเวลาของโลกภายนอก แต่ในโลกภายในของผู้มีประสบการณ์ล่ะครับ
นั่นแหละค่ะคือประเด็นสำหรับผู้มีประสบการณ์คนนั้น ช่วงเวลา 10 วินาทีนั้น เขาได้เดินทางท่องโลกไปเยือนพีระมิดที่อียิปต์เห็นดวงตาบนยอดพีระมิด เดินทางไปกับผู้ชี้นำทางจิตวิญญาณของเขา
เป็นประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยรายละเอียดซับซ้อนและชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาแค่ 10 วินาทีที่สมองของเขาแทบจะไม่มีกิจกรรมอะไรเลย ในข้อมูลถึงกับใช้คำเปรียบเปรยว่า เหมือนไม่มีใครอยู่ในสมองเลย
อือหือ
Nobody home in the brain ค่ะ
สิ่งที่น่าทึ่งในกรณีศึกษานี้ก็คือ มันเป็นหลักฐานที่ชี้ไปที่แนวคิดเรื่องจิตสำนึกที่ไม่จำกัดอยู่กับสถานที่ หรือ non-local consciousness ครับ
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
มันเป็นแนวคิดที่ว่าจิตสำนึกของเราอาจได้ไม่ได้ถูกผลิตขึ้น และจำกัดอยู่แค่ในกะโหลกศีรษะของเรา และสำหรับจิตสำนึกในสภาวะนี้ เวลาที่เรารับรู้กันในโลกภายนอกนั้น ไม่มีผลกับมันเลย
อ๋อ ประสบการณ์ที่รู้สึกว่ายาวนานเป็นชั่วโมงเลย สามารถเกิดขึ้นได้ในชั่วพริบตาของเวลาปกติ
ใช่ครับ
มันเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่และน่าทึ่งมากจริง ๆ ค่ะ นอกจากการวัดคลื่นสมองแล้ว ดิฉันจำได้ว่าข้อมูลยังพูดถึงการใช้ fMRI ด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งมันน่าจะให้ภาพที่ต่างออกไป
ใช่ครับ เพราะ fMRI จะแสดงให้เห็นว่าสมองส่วนไหนที่กำลังทำงานอยู่
แล้วผลมันสอดคล้องกันหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะมันให้ภาพคนละมิติกันเลย การศึกษาด้วย fMRI หรือ Functional Magnetic Resonance Imaging ก็ให้ข้อมูลที่น่าสนใจไม่แพ้กัน และช่วยยืนยันว่าประสบการณ์นอกกายนั้นไม่ใช่แค่จินตนาการไปเอง
แต่มันมีร่องรอยที่จับต้องได้ในสมองจริง
ถูกต้องครับ นักวิจัยพบว่ามันไปกระทบเครือข่ายสมองที่เกี่ยวกับการรับรู้ตัวตนของเราโดยตรงเลย
ๆ แล้วมันไปกระทบสมองส่วนไหนเป็นพิเศษคะ
จุดที่สำคัญที่สุดคือบริเวณรอยต่อขมับและข้างขม่อม หรือ TPJ ซึ่งเปรียบเสมือน GPS ของสมองที่คอยบอกว่า ตัวเราอยู่ตรงไหนในพื้นที่
อ๋อ
ร่วมกับส่วนอื่น ๆ ที่ช่วยประมวลผลร่างกายและการเคลื่อนไหว เช่น สมองน้อย หรือ cerebellum และรอยนูน supramarginal มันเหมือนกับว่าสมองส่วนที่คอยยึดโยงการรับรู้ตัวตนของเราไว้กับร่าง มันเกิดการทำงานที่ผิดเพี้ยนไปชั่วขณะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ได้เงียบไปทั้งหมดเหมือนที่ Mind Mirror เห็น แต่ส่วนที่ทำงานอยู่คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับการแยกแยะตัวเองออกจากสิ่งรอบข้างโดยตรง การค้นพบนี้ทำให้เรื่องที่ดูลึกลับมันจับต้องได้มากขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยเชื่อมโยงประสบการณ์ที่ครั้งหนึ่ง เคยถูกมองว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ ให้เข้ามาอยู่ในขอบเขตที่วิทยาศาสตร์สามารถศึกษาและทำความเข้าใจได้ มันแสดงให้เห็นว่าประสบการณ์นอกกายนั้นมีรากฐานทางระบบประสาทที่จับต้องได้ ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอย
โอเคค่ะ วันนี้เราเจาะลึกกันมาในหลายมิติที่น่าทึ่งมากจริง ๆ นะคะ ถ้าจะให้ลองสรุปภาพรวมกันดู อย่างแรกเลยคือประสบการณ์นอกกายนี้ดูเหมือนจะมีเป้าหมายของมัน
ครับ ไม่ว่าจะเป็นกลไกเพื่อรับมือกับสถานการณ์วิกฤต หรือเพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ได้เห็นว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอประสบการณ์นี้ได้ง่าย ๆ มันมีปัจจัยเรื่องบุคลิกภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
โดยเฉพาะคนที่มีความรู้สึกไวเป็นพิเศษ หรือคนที่เปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ และกล้าที่จะสำรวจดินแดนที่ไม่คุ้นเคยทางจิตใจ
และสุดท้ายซึ่งอาจจะเป็นปริศนาที่ทิ้งไว้ให้เราขบคิดมากที่สุดก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในสมองที่กิจกรรมโดยรวมกับลดระดับลงอย่างฮวบฮาบ
สวนทางกับความซับซ้อนและความชัดเจนของประสบการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งมันท้าทายความเข้าใจพื้นฐานของเราเกี่ยวกับหน้าที่ของสมองและธรรมชาติของจิตสำนึกไปเลย
ทั้งหมดนี้เป็นภาพรวมที่น่าสนใจมากครับ มันแสดงให้เห็นว่าเรายังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของมนุษย์เรา
ใช่เลยค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ข้อมูลชุดนี้ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อ
ครับ ถ้าจิตสำนึกสามารถมีประสบการณ์ที่ละเอียดและซับซ้อนอย่างน่าเหลือเชื่อได้ ในขณะที่กิจกรรมของสมองลดลงอย่างเห็นได้ชัด สิ่งนี้บ่งบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างจิตและสมองของเราล่ะครับ เป็นไปได้หรือไม่ว่าสมองไม่ใช่ผู้สร้างจิตสำนึก แต่เป็นเพียงเครื่องรับสัญญาณที่คอยจูนคลื่นของจิตสำนึก ซึ่งอาจมีอยู่แล้วในมิติอื่น